ไปดูที่หน้างานนะครับ จะได้วันนี้ทุกท่านก็จะได้มีกิจกรรมทำทุกคนเลยครับลงเรือครับดูวิถีชาวบ้านนะครับเลี้ยงปลากระชังนะครับปลอดภัยครับ
นี่คันที่สองใช่ไหม
นี่นะ
คันแรกเคลียร์ก่อนเลยคันแรก คันนี้หมูขึ้นคันนี้
เนื่องจากว่าจะเห็นได้ว่าในจังหวัด ชัยภูมิเรานะครับมีธรรมชาติที่สวยงามงดงามอย่างมากเป็นจำนวนมากๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับการท่องเที่ยวนั้นถือเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของจังหวัดชัยภูมิก็เลยนำเอายุทธศาสตร์เรื่องการท่องเที่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติที่จังหวัดเรามีอยู่พร้อมกับความพร้อมของ พี่น้องชุมชนเข้าร่วมบูรณาการการทำงานด้วยกันโดยเป็นยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ
อยากเที่ยวดิ เออ
ผู้สำนักตลอดท่านผู้บริหารทุกส่วน อยู่ที่ตำบลเขาญาติดีของพวกเรา ท่านเดินทาง ปลอดภัย นะครับ ลานคุณย่าทวดของเรา จังหวัดชัยภูมิของพวกเรา ถือว่าเป็นหนึ่งใน
แป๊บเดียวให้ไหมล่ะ เอ้า สวัสดีรอยังไง
บ้าเนี่ยเธอให้ฉันเดินดูดิ แล้วคิดเหรอว่ามันจะรับ
เวลาให้
ครับ ที่ดีมากครับวันนี้ปกตินี่ฝนเมื่อวานจะตกแต่วันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างมากและ
อะระหังสัมมา อภิวาเทมิ สวา
ถึงดอนเมืองประมาณบ่าย 2:30 ก็เลยไม่ได้มาต้อนรับพวกเรา
ไปบ้านพระเอก
ให้รู้สึกสบาย
ระหว่างที่เราทำเนี่ยนะ
อันนี้จะเป็นสีแป้งเปียกนะฮะสีแป้งเปียกนี่ได้ยินคำว่าแป้งเปียกนี่บางทีเอ๊ะ มันไม่คงทน
บ้านเราไม่ได้ยอมของธรรมชาติ
ไม่ได้ ทำก้อนอิฐดินก็คือต้องเอาดินเนี่ยไป ใส่น้ำลงในดินก่อนเมื่อก่อนต้องเข้าไปเหยียบดินให้เป็นเลนนะฮะ เพื่อให้ไล่อากาศออกให้หมดก่อนนะฮะน้ำก็จะทำให้ดินเนี่ยเป็นเลนไม่ใช่นะอย่าให้เข้าครับ นี่ไม่ต้องเข้านะครับ
ผมได้ตอนเด็กเลยแค้นเลย
แค้นมากก็เลย
แค้นมาถึงตอนอายุมากเลย
โรยนะมีไม้เอาโรย นะฮะ ไม้โรยก็ไงฮะ แค่กิ่งอ่อยก็ต้มกาแฟได้แล้วนะฮะ ถ้าเป็นมัดเป็น
เตารุ่นใหม่
เทคนิคการต่อก็คือถ้ามีไม้ฟืนก็หุงต้มได้เลย นะฮะ ถ้าทำไฟแดง
บ้านเราทางอีสานอาจจะ มันน่าจะดกอันนี้เนาะ
เดี๋ยวนะคะต้องอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวนะคะ
ยังไม่สุกยังไม่สุก
ให้มันซุกไปหล่นไปครับ
เอาลูกมาให้เห็น ทานแล้วหยุดค่ะทานแล้วไม่ทันค่ะท่านคะแต่บางครั้ง
ค่ะอันนี้เป็นลิป สมุนไพรค่ะทำจากสมุนไพร
นายกก็มาท่านปลัดก็มาแล้วก็ ทีมงานทาง
การอำเภอค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือสีขาวจะเห็นได้ว่าบางร้านเขาก็จะใช้เป็นพวกผ้าถุงแค่หรือว่าแตะก็ได้ถ้ามันช่วงแรกๆนะคะอาจจะแตะเบาๆค่อยๆแตะเบาๆนะคะ
จัดอ่ะ
อันนี้นวดได้เด้อค่ะนี่ว่ามันประคบซื่อๆนี่ผู้นี้ก็นวดได้เด้อ
ของที่สมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยจะไม่เหมือน
จะโบกไหมลูกพี่
รอเลยไปหน่อยนะครับ ตรงนี้ครับ เลยไปหน่อย จะรวมพลตรงนี้ครับครับรวมพลครับห้องน้ำตรงนี้นะครับ มันมีห้องน้ำสบายครับ
ส่วนมากก็จะมีภูกีแล้วก็เมื่อก่อนก็มี มาสำรวจให้
ต้องให้หน่วยที่เชี่ยวชาญเท่านั้นดูแล บางคนบอกเอ๊ะตัวไหนตัวผู้ตัวเมียอะไรเนี่ยครับถ้าเราไม่เห็นผลนะครับ
รู้ว่าเต็มยนต์
สมชื่ออำเภอเลี้ยวไปทางไหนก็มี
ที่ถ่ายข้างหลังนะบัวได
ได้ มีที่ใคร
ตกก็จะ ลดหลั่นลงไป
ประสบการณ์เรื่องการท่องเที่ยวทั้งเชิงอนุรักษ์ทั้งการบริหารจัดการเนี่ยเข้ามา ในวันนี้ด้วยเพราะฉะนั้น
คณะนี้เขาจะไปนึกกันต่อนะครับว่าจะเอาในทิศทางไปไหนต่อก็อยากจะใครอยากจะนำเสนอก็เชิญเลยครับผม
ครับคือต้นปงเนี่ย ชื่อปงจริงๆคือปงชัยภูมิครับหรือชื่อที่ชาวบ้านเรียกทั่วไปเขาเรียกว่าปงเท้าช้างหรือไอ้ปงโตครับลักษณะของปงชนิดนี้เนี่ยคือปงโคนเนี่ยจะเป็นโคนที่ใหญ่ครับแล้วก็ อายุวงปีอะไรต่างๆที่เขาว่าเรียกพันปีเป็นชื่อเรื่องที่เขากล่าวขานว่าอายุมันยาวนานนะครับ แล้วก็ ลักษณะปงนี้เป็นปงที่มีชนิดเดียวในเมืองไทยนะครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะครับอยู่ในบัญชีใกล้สูญพันธุ์ตอนนี้เป็นพื้นที่ที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับในเรื่องของพันธุ์พืชนะครับทางกรมอุทยานเนี่ยก็ได้มีแนวทางที่จะให้อนุรักษ์เรื่องนี้อยู่แล้วแล้วตอนนี้เนี่ยทางอุทยานภูแลนคาเนี่ยครับได้ เสนอไปทางสำนักอุทยานกรมอุทยานนะครับว่าจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแหล่งหนึ่งของชัยภูมินะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ดำเนินการที่จัดเจ้าหน้าที่หรืออัตรากำลังที่เข้ามาดูแลในพื้นที่นี้นะครับ ก็ในโอกาสข้างหน้าเนี่ยคงมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าสภาพอากาศที่นี่โดยรวมแล้วเนี่ยอากาศเย็นทั้งปีครับสูงระดับน้ำทะเลเนี่ย 1,038 เมตรครับที่นี่ครับมีจุดที่เห็นความหลากหลายหลายๆจุดอย่างตรงนี้เป็นผาชมจันทร์ข้างหน้าเป็นผาทองแดงนะครับด้านบนเนี่ยจะมีหลุมหลบภัยซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่กล่าวขานมานานแล้วก็เรื่องของการตีขี่ไฟนะครับประเพณีขี่ไฟที่เกิดก็เกิดจากสวนตรงนี้นะครับที่เป็นเรื่องเล่ากล่าวขานกันมาครับ